กรมการกงสุลยืนยันนโยบายฟรีวีซ่าเป็นประโยชน์ ช่วยผลักดันเศรษฐกิจองค์รวมผ่านภาคการท่องเที่ยว เตรียมวางมาตรการคัดกรองนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อประชาชน
นายวรวุฒิ พงษ์ประภาพันธ์ อธิบดีกรมการกงสุล ชี้แจงถึงการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เชื่อมโยงที่มาของแก๊งอาชญากรรมชาวต่างชาติ ว่าอาจมีส่วนมาจากนโยบายฟรีวีซ่าของรัฐบาล โดยระบุว่านโยบายฟรีวีซ่าที่รัฐบาลผลักดันทำให้ไทยมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจจากการจับจ่ายใช้สอย รวมทั้งเกิดประโยชน์กับภาคธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ธุรกิจการนำเที่ยว ธุรกิจที่พักแรม และธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วย แต่รัฐบาลตระหนักถึงปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากชาวต่างชาติ ว่าอาจเป็นผลพวงจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น จึงได้มีการวางมาตรการคัดกรองนักท่องเที่ยว เพื่อให้ได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ พร้อมวางมาตรการต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยด้วยว่า ไทยจะมีนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
ปัญหาอาชญากรรมเนี่ยเราไม่ได้ไม่ตระหนักนะฮะเราก็ตระหนักดีว่ามันอาจจะเป็นผลพวงที่เกิดจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเราก็มีมาตรการนะฮะต่อไปเนี่ยจะตรวจจะคัดกรองนะฮะจะเลือกสรรนักท่องเที่ยวให้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเป็นนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะมาท่องเที่ยวประเทศไทยอย่างแท้จริงซึ่งมาตรการถัดๆไปเนี่ยก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่เราจะได้ให้ประชาชนคนไทยมั่นใจว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
อธิบดีกรมการกงสุลยืนยันว่านโยบายฟรีวีซ่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว ส่วนปัญหาอาชญากรรมนั้นเป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ จึงไม่อาจสรุปได้ว่าการผลักดันนโยบายฟรีวีซ่าจะนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมที่เพิ่มมากขึ้น ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน